พอต่ออายุวันนี้เรารู้แล้วว่าถ้าเราต่ออายุเราได้เบี้ยแบบไหนความคุ้มครองแบบไหน
อันนี้คือการต่อเนื่องเนาะอันนี้คือการต่อเนื่องเมื่อกี้ที่พูดไป
มัน ถ้าสมมติต่อเนื่องไม่มีปัญหาถ้าวันนี้กรมธรรม์คุณยังไม่หมดแล้วคุณมาต่อก่อนหมดอายุไม่มีปัญหาความคุ้มครองก็ต่อเนื่องไปแต่วันนี้หลายคนมาถามค่ะว่า
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ใช่ อ่าฮะ ใช่
อย่างที่ตะกี้ท่านสมาชิกบอกว่าถ้าวันนี้ ตอนที่โทรไปไม่ต่อ แล้วก็อยู่ดีๆก็ขาดต่อพอขาดต่อปุ๊บตอนนั้นอาจจะยังไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่พอคลัสเตอร์ทองหล่อมาปุ๊บเฮ้ยฉันขาดต่อไปแล้วเป็นยังไง
อืม อืม
ถ้าวันนี้จะทำ
แล้วมันคือนับใหม่ไหมแล้วคือยังไงต่อ
ระยะเวลารอคอยนับยังไง
อันนี้คำถาม
นับระยะ นับความคุ้มครองต่อเนื่องไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยระยะเวลารอคอยนับไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีระยะเวลาผ่อนผันไหมเนอะทีนี้เราก็เลยสรุปมาให้นะคะว่าตอนนี้หลายคนอ่ะอยากรู้บางคนอาจจะได้เคยได้ยินคำว่าระยะเวลาผ่อนผัน
อื ม ใช่ อืม ให้เข้าใจก่อนนะว่าคำว่าผ่อนผันนี่คืออะไรไม่ได้ผ่อนผันเช่นสมมติว่ากรมธรรม์คุณหมดวันที่1มีนา
ใช่ไหม
แล้วบางบริษัทบอกให้3วันหรือ15วันในช่วง3วันหรือ15วันหรืออะไรพวกนี้จะมีผลคุ้มครองไม่ใช่นะคะคำว่าผ่อนผันคือผ่อนผันเรื่องอะไรคะคุณจอย
นี่ที่ต้องบอกว่าตอนนี้หลายคนอยากรู้เรื่องระยะเวลาผ่อนผันถ้าขาดต่อไปแล้วอ่ะบริษัทเนี่ยให้
อ่า
ถ้าขาดต่อไปแล้วนะเราค่อยมาซื้อบริษัทให้เวลาลูกค้ายังไงที่มาซื้อแล้วคุ้มครองต่อเนื่อง
อือฮึ
เนาะ ไม่ต้องนับระยะเวลารอคอยใหม่
อืม
ตอนนี้บอกเลยไอ้ที่ระยะเวลาผ่อนผันที่หลายคนเข้าใจ
ใช
ว่าถ้าวันนี้ฉันขาดต่อแล้วค่อยมาซื้อถือว่าไม่ต้องนับระยะเวลารอคอยใหม่ให้คิดใหม่วันนี้เหลือแค่3บริษัท
่ ใช่ค่ะถูก
เพราะถ้าเป็นบริษัทอื่นๆ วันนี้ไม่ใช่3บริษัทนี้ถ้าวันนี้คุณขาดต่อแล้ว
ไม่มีแล้ว
ค่อยมาต่อถ้าวันนี้คุณขาดต่อแล้วค่อยมาซื้อแต่ซื้อแบบบริษัทเดิมนะเหมือนซื้อแบบต่ออายุแหละต้องบอกก่อนเลยว่าบริษัทแต่ละบริษัทณวันนี้
ใช่
ขาดต่อแล้วไม่ได้มีระยะเวลาผ่อนผันแล้วนั่นหมายถึงว่า
ใช่ค่ะ
คุณอาจจะได้เบี้ยเดิมคุณอาจจะได้ความคุ้มครองเดิมเบี้ยส่วนลดคุณอาจจะได้เหมือนเดิม
คือนับใหม่เลยว่า เอออาจจะมี ใช่
นะคะแต่ระยะเวลารอคอยนับนะ
เราคอยต้องมีใช
ไม่มีระยะเวลาผ่อนผันดังนั้นหมายความว่าวันนี้คุณต่อไปได้แต่ระยะเวลารอคอยต้องผ่านไปอีก14วันคุณถึงจะคุ้มครอง
่ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกค่ะถูก
นะคะทีนี้จะขออนุญาตบอกบริษัทที่ใจดีก่อน
อ่า
นะคะที่มีอยู่3บริษัทที่วันนี้
สามแบรนด์สามแบรนด์
ถ้าคุณขาดต่อไปแล้วแต่ไม่เกินระยะเวลา บางนะผ่อนผัน
ผ่อนผัน ไม่เกินผ่อนผัน
แล้วคุณมาทำประกันต่ออายุเขายังคุ้มครองต่อเนื่องไม่ต้องนับระยะเวลารอคอยใหม่มีอยู่ 3บริษัทค่ะบริษัทที่ใจดีที่สุดคือพี่ใหญ่เรา
อืมอืม ถูก วิริยะ วิริยะบอกว่าถ้ายังอยู่ในช่วงระยะเวลาผ่อนผันซึ่งวิริยะให้ผ่อนผันอยู่ที่30 วัน 30วันนะคะเขาบอกว่าถ้ายังอยู่ในช่วงผ่อนผันคือสามารถคุ้มครองต่อเนื่องไม่มีระยะเวลารอคอยนะคะย้ำโหอันนี้ถือเป็นบริษัทใจดีบริษัทพี่ใหญ่ของเรานะใจดีสุดแล้วนะคะส่วนบริษัทที่2คือไทยประกัน
30 วัน
เขาบอกว่าถ้ายังอยู่ในช่วงของระยะเวลาผ่อนผันไทยประกันเขาบอกว่าให้ระยะเวลาผ่อนผันคือ7วันนะคะ คุ้มครองต่อเนื่องไม่มีรอคอยเช่นกัน นะอันนี้บริษัทที่2ละส่วนบริษัทที่3ให้ผ่อนผันอยู่3วันนะคะข้อดีคืออะไรคะต่อเนื่องไม่มีรอคอยดังนั้นทั้ง3แบรนด์เนี้ยไม่มีรอคอยถ้ายังอยู่ในช่วงเรื่องของการผ่อนผันนะย้ำ
แต่ต้องอยู่ในช่วงแต่อย่าไปจำ30วันอย่างเดียวนะเพราะมันต้องดูถ้าเป็นสินทรัพย์3วันนะ
ถูก ใช่
ถ้าเป็นไทยประกัน7วันนะถ้าเป็นวิริยะ30วัน
วิริยะ ใช่ค่ะ ใช่
นะคะคุ้มครองต่อเนื่องไม่มีระยะเวลารอคอยแต่นอกเหนือจากนี้
ถูกค่ะ
ถ้าคุณขาดต่อแล้วค่อยมาทำประกัน
อืม
ถึงแม้ทำกับบริษัทเดิมความคุ้มครองเดิมเบี้ยได้ส่วนลดก็ตามแต่คุณต้องนับระยะเวลารอคอยใหม่นะคะถ้าเป็นเมืองไทยนะคะ
ใช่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 
ถ้าขาดต่อไปแล้วนับระยะเวลารอคอยใหม่14วันเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
14วันแต่ถ้าเป็นทิพยะนับระยะเวลารอคอยใหม่7วัน
7วัน
นะ7 วันแต่ต้องบอกก่อนว่า7วันเนี่ยเป็นแค่ช่วงนี้นะเพราะว่าข่าวแว่วๆมานะว่า
ถูกค่ะ ใช่
ถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้นเพราะถ้าคุณซื้อหลัง30คุณต่ออายุหลัง30เมษายนแทนที่จะนับระยะเวลารอคอย7วันอาจจะเป็น14วันได้
จะเปลี่ยนเป็น10 ใช่ค่ะ อืมอืม ไม่ใช่อาจนะ
เนาะ
คงน่าจะใช้เงื่อนไขเดียวกันเลย 14วันแล้วนะคะ
เนาะ นะคะเนาะ
ดังนั้นใครที่ทราบมาว่าเป็น7วันนะคะใช้ได้ถึงแค่30เมษายนนะคะของทิพยะนะ เริ่ม1พฤษภาจะใช้เป็น14วันละ
ค่ะนะคะ
เออ นะคะ
โอเค